สำหรับในขั้นตอนนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มพนักงานใหม่นะครับเรากดไปที่ปุ่มเมนูครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมา หนึ่งถึงหก นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าในแต่ละเมนูนะมันจะมีตัวเลขกำกับอยู่นะให้เรากดตัวเลขที่กำกับหัวข้อที่เราต้องการได้เลยในที่นี้เราต้องการเพิ่มผู้ใช้ใช่ไหมแล้วก็กดเลขหนึ่งครับผู้ใช้ครับ แล้วก็ไปเลือกหัวข้อที่หนึ่งก็คือใหม่นะครับก็คือการเพิ่มผู้ใช้ใหม่กดเลขหนึ่งเช่นกันครับ เสร็จแล้วให้เรากด รหัสพนักงานที่เราต้องการครับยกตัวอย่างเช่นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วกดโอเคครับ มันก็จะเลื่อนมาบรรทัดถัดมาซึ่งตรงชื่อนี้เราไม่ต้องตั้งนะครับให้เรากดโอเคเข้าไปเลย นะครับเสร็จแล้วมันก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกว่าเราจะเพิ่มใบหน้าลายนิ้วมือหรือว่ารหัสลงทะเบียน ขั้นตอนแรกเลยผมจะเพิ่มเป็นใบหน้านะครับกดเบอร์หนึ่งครับ แล้วก็
ตกลงค่ะ
โอเค เรียบร้อยครับ ก็ให้เราเอาใบหน้าของเรานะครับเอาไว้ในช่องสีเขียวเนาะแล้วก็รอจนเครื่องมันขึ้นแถบไปเรื่อยๆนะครับแล้วเวลาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าตกลงค่ะนะครับผมขั้นต่อไปนะครับเป็นการเพิ่มลายนิ้วมือเรากดเบอร์สองครับลายนิ้วมือครับ นะครับแล้วก็วางนิ้วมือเข้าไปในที่นี้ผมใช้นิ้วชี้นะ นิ้วชี้ครั้งที่หนึ่งครับ นิ้วชี้ครั้งที่สองครับ นิ้วชี้ครั้งที่สามนะครับพอเวลามันดังปุ๊บเรายกนิ้วเลยนะไม่ต้องกดแช่ไว้นะครับ
ตกลงค่ะ
ต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าเราจะสำรองนิ้วถัดไปนะครับก็ให้เรากดโอเคนะครับ ตรงหัวข้อสองเหมือนเดิมนะแล้วเราก็วางนิ้วถัดไปครับในที่นี้ผมใช้นิ้วโป้งนะครั้งที่หนึ่งนิ้วโป้งครั้งที่สอง นิ้วโป้งครั้งที่สามอันนี้ผมก็เก็บลายนิ้วมือไปครบสองนิ้วแล้วผมแนะนำให้เก็บแค่สองนิ้วก็พอ
ตกลงค่ะ
เพราะว่าเรามีใบหน้าอยู่แล้วนิ้วมือเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่สแกนหน้าไม่ติดเช่นใบมีอุบัติเหตุใบหน้าบวมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าแสงส่องนะครับ แล้วสแกนยากเราถึงจะใช้ลายนิ้วมือโดยปกติผมจะไม่ได้เพิ่มให้ ต่อไปนะครับข้อสามนะครับจะเป็นการเก็บรหัสลงทะเบียนรหัสลงทะเบียนตรงนี้นะครับโดยปกติผมบอกไว้ก่อนว่าผมมักจะไม่ได้ให้กับพนักงานนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะให้กับผู้ดูแลระบบเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยผู้ดูแลระบบติดธุระเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มาทำงานคนเราจะได้เอารหัสพนักงานตรงนี้รหัสลงทะเบียนตรงนี้ไปให้เขาเข้าเมนู เพื่อไปดึงข้อมูลการลงเวลาหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับในตัวเครื่องได้นะครับผมเป็นการชั่วคราวนะครับ วิธีการนะครับก็เหมือนกันครับกดเลขสามครับแล้วก็รหัสเราก็ใช้รหัส พนักงานนั่นแหละครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง กดโอเคแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะใช้เป็นรหัสอื่นก็ได้นะแต่ต้องจำให้ได้นะครับ โอเค
ตกลงค่ะ
แค่นี้เองครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาให้ดูวิธีการใช้งานหลังจากที่เราเก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ อ้อลืมบอกไปอีกนิดนึง ถ้าเกิดว่าในกรณีลูกค้าต้องการเก็บรายชื่อของพนักงานท่านถัดไปนะครับ เก็บใบหน้าเก็บลายนิ้วมือท่านถัดไป เวลาเรากด อี เอส ซี แล้วพอมาอยู่หน้านี้แล้วเนี่ย เรากดรหัสแล้วก็ทำต่อไปได้เลยนะครับ ก็วนไปเหมือนกับที่ทำเมื่อสักครู่นี้แหละทำจนครบพนักงานทุกคนนะครับ แล้วเราก็กลับไปหน้าแรกนะครับ กลับไปหน้าแรกอ่ะเดี๋ยวผมดูนะ เวลาผมมาทำงานผมก็แค่มายืนหน้าเครื่อง
ตกลงค่ะ
เมื่อเครื่องตอบรับว่าตกลงค่ะ ก็แสดงว่าเราลงเวลาสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลก็จะถูกบันทึกอยู่ในเครื่อง สำหรับขั้นตอนการเพิ่มพนักงานใหม่ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ